วัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมครับ ก็เป็นโปรแกรมช่วงหลังเกมทีมชาติ แต่ละลีกแต่ละสโมสรก็ทยอยกลับมาลงเตะกันเหมือนเดิมละนะครับ หลังจากเงียบเหงากันไปพักใหญ่ วันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมของฟุตบอลลีกวันอังกฤษ แล้วก็เป็นทีมที่มีกองเชียร์นะครับ แล้วก็พร้อมลุ้นจะขึ้นชั้นด้วยกันทั้งคู่ คือฮัดเดอร์ฟิลด์เจอกับโบตัน ส่วนอีกลีกหนึ่งเป็นลีกฟินแลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มลุ้นแชมป์กำลังขับเคี่ยวกันแบบเกมต่อเกมนะครับ ใครพลาดนี่ถือว่าเสียหายเลย คือ อี เวส เจอกับ คู พี เอส นะครับ เดี๋ยวไปว่าเรื่องของความพร้อมแล้วก็ฟอร์มการเล่นกัน ไปดูที่ลีกวันอังกฤษก่อนนะครับ คืนนี้คิกออฟกันช่วงดึกในเวลาตีสองครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ปัจจุบันทีมอันดับเจ็ด เปิดบ้านเจอกับโบตันทีมอันดับแปดนะครับ ก็คุ้นหูคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีอยู่ละ ฟอร์มของฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วก็โบตันต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ต่างกันนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เพราะว่า ห้า เกมหลังสุดเนี่ย ฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองซึ่งชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเนี่ยมันก็ฟอร์มเดียวกับโบตันในจำนวน ห้า เกมหลังสุดนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีจุดแตกต่างกับการเล่นในบ้านแล้วก็นอกบ้านอย่างนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยเป็นบอลที่เล่นในบ้านในซีซั่นนี้นะ ก็ค่อนข้าง เก็บแต้มได้เยอะนะครับจำนวนทั้งหมด หก นัดเนี่ยชนะในบ้านไปถึง สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่ในขณะเดียวกันโบตันครับนอกบ้าน หก นัดในซีซั่นนี้เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม อย่างละครึ่ง ก็จะเห็นความแตกต่างกันตรงนี้ครับ กับเกมในบ้านนอกบ้านโบตันเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าปรับปรุงผลงานนอกบ้านได้อีกสักนิดนึง อันดับน่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าที่ผ่านมายังทำไม่ได้นะครับ ดูแล้วฮัดเดอร์ฟิลด์เองอาศัยความแตกต่างตรงนี้ แล้วก็เน้นความเหนียวแน่น อย่างน้อยๆครับในบ้านไม่น่าแพ้โบตัน น่าจะมี หนึ่ง คะแนน แต่จะดีถึงขั้นเก็บ สาม คะแนนเลยได้ไหมเนี่ยผมว่าต้องไปลุ้นกันในเกมเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในในสนามอีกทีหนึ่งนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือในบ้านของตัวเองสำหรับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับหนึ่งคะแนนมีแน่นอนจะถึง สาม แต้มไหม ค่อยไปติดตามผลการแข่งขันกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปในลีกฟินแลนด์ไวส์คาลิก้าครับคืนนี้ลงเตะเร็วหน่อยช่วงเวลาสี่ทุ่มก็อย่างที่บอกไปมีทีมลุ้นแชมป์นะครับอีเวสรองจ่าฝูงเจอกับ คู พี เอส ทีมจ่าฝูงณปัจจุบันครับอีเวสจะเสียนิดนึงก็คือในจำนวนสองแมตช์หลังสุดดันไปเสมออ่าดันไปสะดุดทั้งสองเกมก็คือทั้งเสมอแล้วก็แพ้สองนัดหลังสุดได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ คู พี เอส ตรงกันข้ามครับตอนหลังนี่เร่งเครื่องตัวเองขึ้นมาดีมากๆสามเกมหลังสุดในลีกเนี่ยชนะรวดเลยครับคู่นี้ head to head ผลงานการเจอกันเนี่ย คู พี เอส นะครับค่อนข้างแพ้ทาง อี เวส เจ้าถิ่นในวันนี้นะเพราะว่าเจอกันตลอดห้าเกมหลังสุดครับ อี เวส เก็บ คู พี เอส ได้หมดเลยก็คือชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและสถานการณ์ตรงนี้ก็กำลัง นะครับเก็บแต้มกันแบบเกมต่อเกมอีเวสเฝ้าบ้านตัวเองครับมีโอกาสเบียดชนะคู พี เอส ได้แบบที่ตัวเองเคยทำประกอบกับช่วงหลังนี้เนี่ยฟอร์มสะดุดไปด้วยวันนี้พลาดไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะสามคะแนนของเจ้าบ้าน อีเวสนะครับน่าจะลุ้นกันสนุกแล้วก็สุดท้ายน่าจะเบียดเอาชนะคู พี เอส ทีมเยือนไปได้ครับนั่นคือพรีวิวฟุตบอลวันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้นะครับ ติดตามคลิปเขาจำฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เจอกันทุกวันช่องนี้นะกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เอ่อ ค่ำคืนพฤหัสที่ สิบหก ตุลาคมครับ บอลน้อยเสียจริงๆครับ ขออีกหนึ่งวันเป็นบราซิลเซเรียเอแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอเป็นหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นสองทีมดังแล้วกันครับ เกรมิโอกับซาเปาโลนะครับ ที่เอ่อเชื่อว่าคอฟุตบอลไทยแฟนฟุตบอลเนี่ยรู้จักชื่อกันอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยในพรีเมียร์ลีก ของของขออภัยเป็นเซเรียอานะครับเขาเรียกเป็นเซเรียเอนะครับเซเรียอาของบราซิลเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยผลงานก็เรียกว่าอยู่กลางๆนะครับเกรมิโอเจ้าบ้านเนี่ยรั้งอันดับสิบสามครับส่วนทีมใหญ่อย่างซาเปาโลเนี่ยรั้งเพียงแค่อันดับแปดแต่ซาเปาโลเองเนี่ย อันดับแปดพวกเขามีสามสิบแปดคะแนนเนี่ยนะครับตามหลังอันดับหกอย่างบาเฮียเนี่ย ที่มีสี่สิบสามคะแนนอยู่ไม่กี่แต้มนะครับประเด็นคือ ถ้าจบหนึ่งในหกเนี่ยก็จะมีอยู่ในเรื่องของถ้วยใหญ่ของ อเมริกาใต้หรือว่าโคปาลิเบอร์ตาเดเลสนะครับก็อยู่ในเส้นทางส่วนทางด้านของเกรมิโอเนี่ยมีสามสิบสามคะแนนแต้มอาจจะห่างมันหน่อยนะครับแทบจะ โซนเพย์ออฟตกชั้นเนี่ยวิกตอเรียอยู่อันดับสิบเจ็ดมียี่สิบห้าคะแนนก็ห่างแค่แปดแต้มเองนะครับก็ถือว่าไม่ดีเลยทีสักเท่าไหร่นะครับทั้งเกรมิโอแล้วก็รวมไปถึงทางซาเปาโลนะครับแต่ประเด็นสถานการณ์ก่อนที่จะมาเจอกันในเกมนี้นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าทางฝั่งของเกรมิโอเนี่ย ห้านัดหลังเนี่ยถือว่าผลงานดีนะครับมาสะดุดแพ้บรากันติโนในเกมนัดที่แล้วเนี่ย ศูนย์หนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะสองเสมอสองถือว่าใช้ได้ส่วนทางกับซาเปาโลนะครับที่ห้านัดหลังแพ้ซะสี่แล้วก็ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับซึ่งถือว่าฟอร์มหลุดไปเลยเหมือนกันสำหรับทางด้านของซาเปาโลนะครับ แต่เจ้าบ้านเองเนี่ยเกรมิโอเองกุซมาโนเมเนเซสก็ผลงาน มันไม่คงเส้นคงวาครับอย่างที่บอกว่าแม้ว่าห้าเกมหลังจะเพิ่งแพ้เกมล่าสุดก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็เอ๊ะจะเริ่มไล่สะดุดหรือเปล่าเพราะตัวเล่นเจ็บเยอะนะครับวิลเลียนคริสเตียนโอลิเวล่าชาวเปโดคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับแต่คนละตัวนะแล้วก็ไอ้เจ้าจำเจ้านี้ได้ไหมมาตินเบดเวดที่เคยอยู่กับบาร์เซโลนานี่ก็มาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เตียโก้โวพี่นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนี่ก็เจ็บหมดเลยนะครับก็น่าจะเป็นอาลีซง เอลเดนิเอลเดนิซงนะครับคริสเตียนปาบอนนะครับเป็นสามประสานในการปั้นเกมอยู่ด้านหลังหน้าเป้าอย่างคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับที่น่าจะต้องเข็นลงเล่นมาว่าจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างซาเปาโลเนี่ยนะครับกุนซือเป็นอดีตศูนย์หน้าชื่อดังอาร์เจนตินาเฮนันเคสโปรู้จักกันอยู่แล้วนะครับตัวเจ็บก็มีไม่น้อยครับไลอันฟรานซิสโกลวนซานโตสอังเดซิวาโจนาธานกาเลลี่ราฟาเอลโตลอยนะครับมาอยู่ที่นี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บครับแต่ว่าทางฝั่งของเฮนันเคสโปก็ ก็เหมือนตัวเองจะเหมือนกับในช่วงยุคปี เก้าสิบแปด สองพัน สองพันสอง ที่พวกเขาที่เขาเล่นทีมชาติเยอะๆเนี่ยอาร์เจนตินาชุดนั้นได้เล่นหลังสามนะครับโปเชติโน่ไงเล่นหลังอ่ะนะครับก็ ทางด้านของเฮอร์นันเคสโปเนี่ยก็เล่นในระบบ สาม ห้า สอง นะครับก็วางมาโกสอันโตนิโอเอนโซดิอาร์สนะครับเป็นคู่ playmaker ขณะที่คู่หน้าเป็นลูซิโน่จับคู่กับอันเดเมียเฟเรล่านะครับจริงๆผมว่าก็ถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้เด่นหรือไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ตัวเจ็บก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นผมมองไปที่การเลือกเจ้าบ้านเกรมิโอแล้วกันนะผมว่าอย่างน้อย จุดได้เปรียบก็คือการการได้เล่นในบ้านนะครับอย่างแย่ก็ไม่ถึงกับแพ้ในเกมนี้ครับโอกาส แพ้ชนะมีเกิดขึ้นได้แหละเข้าใจแต่ว่าผมมองว่าถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นเกรมิโอเจ้าบ้านแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับคลิปนี้นะครับก็คลิปลงทุกวันนะครับทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นอกจากช่องนี้แล้วก็ช่วงท้ายฝากไว้ด้วยกับทีมงานกลุ่มครอบครัวบอลวันนี้ก็สามารถแอดไลน์กลุ่มเข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลจากกูรูชื่อดังได้ผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสาม นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยส่วนคลิปนี้ฝากไว้คู่เดียวนะครับไว้เจอกันใหม่สุดสัปดาห์เกมลีกยุโรปกลับมาแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ